ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผมวันนี้ก็วันวันที่รอคอยมาครับผมรอคอยมาแสนนานเหลือเกินครับ ครับวันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าครับผมเป็นเครื่องสี่จังหวะตัดหญ้าครับ สั่งมาจากลาซาด้าราคาถูกครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นภาพอยู่ด้านล่างให้ท่านได้รับชมครับวันนี้ครับผมจะมาแกะดูก่อนว่ามันจะอยู่ครบหรือเปล่า <laughs> เสียมหนักไง นะครับไปไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก็เป็นเครื่องสี่จังหวะราคาถูกครับผมจากลาซาด้า ผมก็ไม่ได้อะไรตังจากโฆษณาครับผมนี่ก็เอาตังค์ซื้อเองครับ นี่ เมื่อ อัน ยังไง จอมยุทธเด้ นี่เด้ อันนี้การ กระปุกเอ็นแถมครับ ที่สายสะพายแถม คันเร่ง เงี้ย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  ผู้ชม อ่านี่ครับ เป็นเครื่อง ครับ เครื่องสี่จังหวะ นี่แฮนด์ นี่สายคันเร่งกับแฮนด์ครับ นี่ครับใบมีดครับผม ใบมีด อันนี้ครับกุญแจ ครบ ครับอันนี้ก็เป็น ใบวงเดือนครับ ครับท่านผู้ชม ครบครับ คู่มือ ครบ นี่ครับผมของครบครบทุกส่วนนะครับผม คุ้มค่ามากครับราคาถูกครับพันห้าครับผมจากลาซาด้าครับผม นี่ครับ นี่ครับเหลือแค่ประกอบ ประกอบเสร็จก็ ลองจะประกอบไฟน็อตครับ ท่านผู้ชมนี่ก็ไฟน็อตสี่ตัวก่อนเป็นเป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ นี่ก็ได้ช่างอันมาครับ modify ครับ เออ ใครนุ่งรวมก่อน เฮ้ยแจ๋วครับผมครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ อ่ะเดี๋ยวนายจะไหม อ่าครับ ใส่ให้ครบสี่ตัวครับ ตัวนี้ครับช่างอันก็มาไกลหน่อยครับมาจากออสเตรเลีย <laughs> ครับ อ่าโอเค ครับนี่ครับขันถูกวิธีครับ ขันขันตึงๆก็พอ เออขันตึงๆเราอย่าไปขันแน่น ว่าของใหม่ต้องได้ใช้งานก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่รูดเรียบร้อยอีก เออนั่นแหละเรียบร้อยครับผม อันนี้ ประกอบแผ่นเพลาเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้ก็เราก็จะประกอบแผ่น ขันแฮน เออแน่นอนเอาหกเหลี่ยมตัวหน่อย เดี๋ยวเอานี่ก่อน แล้วก็เราก็ ประกอบแฮนด์ครับ อย่างยังไขอีกอันรวม ครับขายขายน็อตหกเหลี่ยมตัวน้อยครับออกให้เยอะๆเลย ครับ ราคาถูกครับจาก ลาซาด้า ครับผม พันห้าร้อยครับใครสนใจก็ ลาซาด้า ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดส่วนอะไรก็โอเคแล้วผม ผมก็ไม่ได้อะไรจากโฆษณาครับผมเนี่ยผมก็เอาตังค์ซื้อเองครับ <laughs> นี่ครับโอเคครับเออแจ๋ว ครับรับชมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม สวยงามไหมครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะ เดี๋ยววันจริงครับเดี๋ยวผมจะ ถ่าย ให้ดูครับนั่นแหละถูกละอัน ครับวันจริงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับตัดจริงเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับ อี พี นี้ก็ ประกอบ ตึงๆพอ เยี่ยมถึงพอเออ
ไม่ตรงครับ
ครับ เราต้องปรับนะครับเอาระยะที่ เราถนัดครับท่านผู้ชม อ๋อ
ต่อไปเราก็
อ่านี่การ์ดการ์ด
ใส่การ์ดกันนะครับ
ดูครับวิธีใส่การ์ดครับจากช่างอันโมดิฟายครับ ขอโทษขออภัยแล้วผมอันนี้ก็ทำตอนกลางคืนครับแสงอาจจะ ไม่ชัดเหมือนตอนเช้าครับผม นี่แหละเอมากแม่อยู่ก็โอ่งไงเจ้แม่นะ นี่ครับใส่กาด กาด การดิดขาครับ โอ้ นี่ครับช่างหมาไก่ครับจากออสเตรเลียเลย ช่างอันโมนิฟาย โอเคพอโอเคโอเค
ขยับไปข้างหน้าหน่อย
เอออย่าไปนั่งไหนนี่ใกล้ก็ได้อันนี้นี่ก็ได้ตรงนี้อัน โอเคพอตึงๆพอแล้วต้องไปไหลแน่นไหลแล้ว ไปเดี๋ยวเราก็ ใส่นะใส่ ไอ้ใส่คันเร่งมาให้ใกล้ นี่ออก อือใส่ตัวนี้อัน อือ โอเคนี่เราก็มาใส่ใส่คันเร่งก่อน ไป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  ก็นี่นี่มันเยียน เนี่ย อ่ะ ปรับไปเขาลึกเลยปรับเขาสุดเลย อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวดาวอะไรได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับผมคลิปนี้ครับผมก็ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมเครื่องตัดหญ้าราคาถูกจาก ลาซาด้า ครับผมผมซื้อมาราคา พันห้าร้อย ครับผม ครับผมก็ใส่ ขัดลงคันเร่ง เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็เหลือแค่ ใส่น้ำมันเครื่องครับก็น้ำมันเติมครับผม เดี๋ยวเอาวันหยุดครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ เครื่องนี้ครับผมราคาถูกนี่ว่า จะทนหรือเปล่าครับผมเดี๋ยววันหยุดกันเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้รับชมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ทิ้งครับ รูปครับอยู่ด้านล่างครับผม ครับก็ให้ ครับให้เลือกดูครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมก็อำลาครับมันมืดแล้วครับผมก็ สวีดัสสวัสดีครับ